สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับเจอกันอีกเช่นเคยทาง YouTube Channel หนึ่งหกแปดเก้าห้า ตัวเลขพารวยนะครับ อ่าก่อนอื่นก็ต้องฝากคำเตือนสักนิดนึงนะครับก่อนจะเข้าเนื้อหาสาระนะครับ เป็นเพียงการคำนวณสถิติย้อนหลังนะครับไม่มีผลต่อการออกรางวัลงวดต่อไป จงใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยกันแล้วกันนะครับ วันนี้ <coughs> นำเสนอสูตรนะครับมาครบสองตัวบนนะครับระยะยาว แล้วก็คัดเด่นด้วยสูตรสิบหน่วยบน ระยะยาวเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะนำสูตรหลักสิบปักหลัก มาคัดอีกทีหนึ่งว่าตัวเลข ที่น่าสนใจ ไปในทาง ไปในทาง ตัวเลขแบบไหนเนาะแล้วก็ เทียบกับคลิปเก่านะครับจะได้เลขเด่น ชุดคัดเน้นให้นะครับ มาดูกันก่อนนะครับเริ่มต้นนะ มาครบสองตัวบน สี่สิบหกงวดสี่สิบเจ็ดงวดนี้ จะมีมาให้เห็นไหมนะครับ อ่าสี่สิบเจ็ดงวดนี้ วิธีการคำนวณตามนี้เลยนะ ก็จะได้ตัวเลขมาครบนะครับสองตัวบนนะเน้นสองตัวบน เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เพราะฉะนั้นตัวที่ ไม่มีในนี้ก็จะมีสาม เจ็ด แปด อ่าก็ถือว่าเป็นตัวอ่อนไปเนาะ อ่าถ้าสูตรไม่พลาดก็ สาม เจ็ด แปดก็ ไม่น่ามาเนาะ ทีนี้ <coughs> จับคู่ชุดรวมทั้งเบิ้ล ด้วยนะ ก็จะได้หลายตัวพอสมควรนะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง ประมาณนี้นะ ทีนี้ที่วงไว้มาจากไหนก็มาจากสูตรสิบหน่วยบน สูตรสิบหน่วยบนแอดขอใช้สูตรสี่สูตรเดินระยะ ยาวๆเจ็ดสิบงวดขึ้นไป นะเจ็ดสิบงวดขึ้นไปเพียงแต่ว่าสูตรนี้เนี่ย ทำมาเป็นพิเศษก็คือให้ตัวเลขมัน ควบคุมนิดนึงตัวเลขประมาณเจ็ดตัว เพื่อที่จะให้เท่ากับสูตรมาครบแล้วมาคัดสรรว่า ตัวไหนที่น่าสนใจ ทีนี้ก็ใช้สิบหน่วยบน สูตรเก่าที่เรา เทียบตัดในคลิปก่อนนี้สามสูตรสูตรห้าตัว นี้เดินเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดงวดนะ งวดนี้เป็นงวดที่เจ็ดสิบสองทั้งสามสูตรนะครับเนี่ย เดินยาวๆเลยนะ จะมาไหมจะมีเดินต่อไหมที่บอกว่าเขาชนที่ห้าเนาะ สูตรนี้ก็ยังมีห้านะอ่า ทีนี้ ก็มาตัดคัด เน้นแล้วถ้าสูตรสิบหน่วยไม่พลาดนะครับมาครบก็จะเหลืออยู่แค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดคู่ชุดนะครับ อ่าสิบเอ็ดคู่ชุด ก็ไปกลับนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเวิร์นห้าห้านะแต่คิดว่าไม่น่ามานะครับ ไม่น่ามา ใครชอบก็จัดไปนะทีนี้มาคัดเฟ้นแล้วเนี่ย ก็จะเหลือเก้าห้า ศูนย์ห้า อ่า ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่ง หนึ่งหกนะสองสี่ สองห้า สี่ห้า ห้าหก ห้าห้านะครับ อ่า พอจะเห็นตัวเลขแล้วใช่ไหม นะครับ ในคลิปก่อนนี้นะ <coughs> ขออภัยนะ <coughs> ใครที่ยังจำได้ในคลิปก่อน เราจับร้อยสิบหน่วยตรงๆไว้นะเดี๋ยวให้ดูนิดหนึ่ง ก็จะมี ตัวที่คัดแล้วเนี่ยเหลือศูนย์ห้านะ ศูนย์ห้า ตัวที่ศูนย์ห้าแล้วสองห้า หนึ่งห้า สามห้า แปดห้า แปดศูนย์ แปดสองเนี่ย มาเทียบกันเนี่ย นะ ก็จะเหลือสองห้าเห็นไหมหนึ่งห้าแล้วก็ศูนย์ห้าที่แอดใส่เครื่องหมายถูกไว้เนี่ย นอกนั้นไม่ชนนะ นอกนั้นไม่ชน คัดเฟ้นแล้วเหลือสามชุดนี้ อ่า อ่าเหลือสามชุดนี้เดี๋ยวใส่ปากกา ดำไว้ให้แบบ มีความต่างนิดนึงนะ ส่วน จะมาหรือไม่มาก็ต้องลองพิจารณากันดูว่าชอบไหมนะ อ่ามันอยู่ที่ดวงของเราอ่าของใครของเรา เหลือสามชุดนี้นะ สองห้า หนึ่งห้าแล้วก็ศูนย์ห้า ทีนี้ ถ้ามาเทียบกับ เมื่อตัดเลขเด่นแล้วเนี่ย ตัวเลขหนึ่งห้าก็จะหายไปนะ ตัวเลขหนึ่งห้าหายไป อ่าถ้าเทียบแต้มเทียบเด่นบนเทียบแต้มสามตัวบนก็จะเหลือสองห้ากับศูนย์ห้า ใช่ไหม อ่า <coughs> ต้องขออภัยนะครับช่วงนี้ สุขภาพไม่ค่อยดีด้วยเนาะ สองห้าหนึ่งห้า หนึ่งห้าหายไปเนาะก็เหลือศูนย์ห้ากับสองห้าทีนี้ มาดูหลักสิบนะหลักสิบเทียบชนสามสูตร ว่าตัวเลขสองห้ากับศูนย์ห้าเนี่ยตัวไหน น่าสนใจ <coughs> อ่าดูทีละ ทีละขั้นตอนนะเพื่อจะได้ตัวเลขที่ น่าสนใจนำไปใช้งาน หลักสิบสามสูตรเนี่ย ระยะยาวนะเดินสี่สิบแปดงวดห้าสิบเจ็ดงวดแล้วก็หกสิบงวด อ่าใช้สามสูตร เท่านั้นเอง จะเห็นได้ว่าตัวเลขที่ชนเขาจะชนอยู่ที่สามตัวนะครับ ชนที่ศูนย์ที่สามที่เจ็ดที่แปด อ่าสาม เจ็ดแปดศูนย์เนี่ยเห็นไหม ศูนย์ สาม เจ็ด แปด ทั้งสามสูตรชนสี่ตัว ก็จับไว้ตรงนี้ นะครับสิบหกเมษายนหกเจ็ด อ่าหลักสิบบนเนี่ย ศูนย์ เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ เจ็ด เอ็กซ์ แปด เอ็กซ์ อันนี้ใครชอบตัวไหนนำไปใช้งานได้เลยนะ แอดคิดว่าน่าจะไม่พลาด เพียงแต่ว่าถ้าเราคัดเฟ้นเน้นกับสูตรที่เรามีที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ย จะเห็นได้ว่า เลขสาม ก็หายไป เลขเจ็ดเลขแปดไม่มีในมาครบ นะ สาม เจ็ด แปดนี่ไม่มีในมาครบ สองตัวบนเลยนะ เห็นไหม น่าสนใจก็คือเลขศูนย์นี่ <coughs> ศูนย์เนี่ย น่าสนใจเลย ศูนย์อะไรศูนย์ x อะไรถ้าเทียบกับสูตร เมื่อสักครู่นี่ก็จะเหลือศูนย์ ห้า นะ ศูนย์ ห้า มาไหม สองตัวบนในงวดนี้ รอผลแล้วกันเนาะ ก็สรุป <coughs> ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ศูนย์ ห้าน่าสนใจชุดเดียว แต่ว่าตัวอื่นตัว ที่ใครชอบก็ไปกันเอานะไปกันเอา ส่วนตัวเน้นก็ศูนย์ ห้านะครับ <coughs> ทีนี้สามตัวบนของเรามีศูนย์ ห้าที่จับไว้มีอะไรบ้างก็ดูตาม คลิปเก่าๆได้เลยนะครับแอดย้อนให้ดูอีกทีหนึ่ง ก็จะมีสองศูนย์ห้า สี่ศูนย์ห้า สองชุดนะ สองชุดนะ สองศูนย์ห้า สี่ศูนย์ห้าอ่าใครชอบ หลักร้อยเลขสองใครชอบหลักร้อยเลขสี่ก็จัดไปนะ เพราะฉะนั้นก็ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ของท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ